ครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งนี้ นี่คือ HP OMEN 16 ไม่ Max นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นกับราคาออนไลน์ 52,990 บาท จากปกติ 59,990 บาทนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นที่เราเคยรีวิวไปแล้วบ้างพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาพบกับ HP OMEN นะครับ แต่ที่จริงชื่อมันอะจะเป็นอย่างนี้ครับ OMEN by HP นะครับ รุ่น 16 นะครับ ก็คือขนาด 16 นิ้วนั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้จะมีความแตกต่างจากรุ่น Max ที่เราเคยรีวิวไป 2 เครื่องก่อนหน้านี้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนแรกที่เห็นก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ 016 ตรงนี้นะครับ Design and Build for Winning นะครับ ก็เป็นสโลแกนของเขานั่นเอง ระบบระบายอากาศของเขานะครับ ก็จะมีรอบตัวเลยตั้งแต่ด้านข้างตรงนี้นะครับทำให้ฝั่งนี้จะมีแค่พอร์ต USB Type A เท่านั้น ซึ่งพอร์ต USB Type A เนี่ยจะรองรับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5 กิกะบิตครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น USB A เหมือนกัน แต่ว่าจะเพิ่ม USB Type C มาให้ด้วย แล้วก็ช่องเสียบหูฟังครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดีไซน์มาเพื่อคนใช้เมาส์มือขวานั่นเองครับ พอจะใช้เมาส์มือซ้ายเนี่ย มันก็เลยจะมีปัญหา เพราะว่าพอร์ตพวกนี้มันอาจจะไปรบกวน แต่มารบกวนพยายามน้อยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศจาก OMEN Coolsense ด้วยนะครับในนี้ชื่ออาจจะผิดนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปนะครับ ในช่วงที่เป็นระบบระบายความร้อนแยกออกไปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นช่องเป่าอากาศออกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นช่องเสียบ DC in LAN ครับ RJ45 แล้วก็จะมีนี่ครับเป็น HDMI ครับ แล้วก็ USB A มาให้ อ้าวเท่ากับ Type C มีพอร์ตเดียว ถูกต้องครับ Type C จะมีแค่พอร์ตด้านข้างเพียงพอร์ตเดียวเท่านั้น พลิกมาด้านล่างนะครับ จะมีพัดลม 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นรับเข้าและปล่อยออกทางด้านบนครับ ในฝั่งนี้นะครับจะมีลำโพงมาให้อยู่ด้านล่างนะครับ 2 จุดตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแผ่นยางกันไม่ให้เครื่องลื่นไปไหนสำหรับด้านนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดเครื่อง เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันดีกว่าครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็สามารถเปิดได้ง่ายก็คือเรายกแบบนี้เนี่ยเครื่องแป๊บนึงก็จะเปิดมาอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเราเปิด setup ไปเรียบร้อย ระบบ Iris Scan จะทำงานนะครับ ก็จะเข้าหน้า Windows แบบนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือเครื่องของมันนะครับ ก็หน้าจอเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 16 นิ้วนะครับ Full HD นะฮะ ก็เรียกว่าความละเอียดนั้นอะมาแบบเต็มขั้น เราจะเช็คได้ยังไงครับว่าหน้าจอมันมีความละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน แผงคีย์บอร์ดของ HP OMEN 16 นะครับ จะมีความแตกต่างจาก HP OMEN รุ่นอื่นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในสิ่งนี้นะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบปกติเลยนะครับ ไม่ได้เป็นคีย์บอร์ดแบบใช้คำว่าเหมือนอลังการงานสร้างเป็นแบบไฟเต็มๆนะครับ แต่ว่า stroke ของคีย์ยังคงใช้งานได้นะครับเนี่ยเวลาที่เราลองพิมพ์งานนะครับ ก็สามารถที่จะตอบสนองในเรื่องของการพิมพ์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับทำให้ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของ Daily ปกติทั่วไปนั้นนะผมคิดว่าพอและสบายๆอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันพัฒนาโดย HyperX นั่นเองครับ รวมถึงตัว Touchpad ตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ระบบปฏิบัติการของ HP OMEN 16 ยังคงเป็น Windows 7 เหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะมีโปรแกรมดูแลตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ HP Omen Gaming Hub นะครับ หรือว่า Omen Gaming Hub เฉยๆนะครับ ก็จะมีหน้าหลักนะครับ ที่สามารถกดเข้าไปดูแลตัวเครื่องได้ แล้วก็สามารถดูข้อมูลว่าเอ้ยเรามีการติดตั้งอะไรมาแล้วนะครับ โดยกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเรื่องของการแสดงผล GPU CPU RAM นะครับ แล้วก็ storage เหลือเท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลบอกมาให้เบ็ดเสร็จ และนอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของ performance เราสามารถกำหนดได้นะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นโหมด Unread ก็ได้นะครับ ซึ่งจะปรับได้สุดเลยทีเดียวนะฮะ Unread แต่ว่าตอนนี้เราเน้น performance ไปก่อนเพราะว่าเราไม่อยากปรับนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกในเรื่องของดูตัว turning นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับค่าต่างๆได้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถเลือก Pro Core อะไรเงี้ย สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ GPU ก็เลือกได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการกำหนดเรื่องของไฟนะครับตัว Basic เนี่ยก็สามารถที่จะ ตัวใช้ตรงนี้ได้นะใช้ OMEN ได้นะครับ ว่าเอ้ยจะกำหนดไฟแบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเนี่ยดู static ปุ๊บคีย์บอร์ดก็จะสามารถที่เปลี่ยนสีเป็นโซนๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับยังสามารถที่จะเลือกของกราฟิกว่าจะเอาแบบไหนด้วยใช้เช่นกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก เกม shop เกมอะไรพวกนี้นะครับว่ามี My Game มีการกด Display นะครับ ก็คือดูว่าเอ้ยแกลเลอรี่เรากดบันทึกอะไรไปแล้วบ้างอะไรเงี้ย สามารถที่จะดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ยังรวมไปถึงการกำหนดเรื่องของกล้องนะครับ แล้วก็ตัวของไมโครโฟนสามารถที่จะทำได้นะครับ เนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องของไมโครโฟนได้หมดเลย แต่ว่าจะต้องมีการอัปเดตรอบหนึ่งนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมี Overlay ซึ่ง Overlay นั้นก็คือจะทำให้หน้าจอนั้นนะมีการแสดงผลเกี่ยวกับเรื่องของCPU อะไรพวกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในของ ตัวระบบปฏิบัติการพื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ บางทีถ้าเราเพิ่งติดตั้ง driver อะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องมีการ reboot นิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะใช้งานจริงๆก็ลองเช็คตัวนี้ OMEN Gaming Hub ว่าทุกอย่างนั้นเราพร้อมหรือยังด้วยก็จะดีครับ ทางด้านสเปคนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ AMD Ryzen AI 9 365 นะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ ติดตั้งมาให้ในตัวก็คือ Radeon 880 แต่พูดเลยว่ามันไม่พอหรอกครับ เพราะว่าในตัวของ Memory นั้นเนี่ยก็จะเป็น 32 กิกอย่างนี้นะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าอะไรที่บอกว่าไม่พอตอนแรกไม่ใช่เรื่องของตัว GPU จะแย่นะครับ 512 MB ก็เวลาใช้งานพวกกราฟิกต่างๆเบาๆก็โอเค แต่ติดตั้งตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็คือ NVIDIA GeForce RTX 5060 ครับ DDR7 นะครับ อยู่ที่ 8 กิกถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ความจำนะครับ SSD 1 เท แต่สามารถที่จะเพิ่มได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการอัปเกรดครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราได้มีการทดสอบ benchmark เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่านี่เลยมันจะเป็นคะแนนที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็น Extreme และแถมมี refresh rate โอ้โห ใช้เกินไปถึง 144 เลยนะครับ เมื่อว่าสูงมากเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นจริง ๆ ว่าเวลาเราเล่นจริงนั้นอ่ะ มันจะเป็นอย่างไรกันดีกว่าเนาะ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองเล่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นฉากกลางคืนนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ย มันก็คือจะดูว่า เอ้ย กราฟิกการแสดงผล Ray Tracing นั้นเป็นยังไงนะครับ Refresh Rate นั้นอ่ะค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ เนี่ย เพราะเนื่องจากว่าเป็นเกมที่สามารถเล่นได้แบบเรียกว่า Open World นะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะขับรถไปตรงไหนมาไหนก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราลองเข้ามาใน Cockpit นะครับ นี่ เราลองดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เอ้ย มันก็โอเคอยู่นะ ในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ถามว่าถ้าเป็นคนที่ซีเรียสกับการเล่นเกมเอาเท่านี้ราคาเครื่องมันช่วง 52,990 บาทบวกในโปรโมชั่น แต่ถ้าสมมุติว่าพ้นโปรโมชั่นไปก็จะเป็น 59,900 บาทถามว่าพอไหมก็พอนะครับสำหรับคนที่คิดว่า เอ้ย อยากได้คอมพิวเตอร์แบบนี้เอามาเล่นเกมดีๆ สักตัวหนึ่งแล้วก็งบประมาณไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้รถมันคว่ำดูนะ เรื่องความเสียหายตรงนี้คือเกมนี้มันเอาสมจริงอยู่แล้วครับ แล้วการปรับกราฟิกตัวนี้ก็ถือว่าเราปรับสูงนะครับ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแถมให้คุณก็คือเป็นการแข่งแล้วกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นกันจริง ๆนะครับ เพราะว่าเราก็เข้าเกมเรียบร้อยนะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็ถือว่า เอ้ยโอเคอยู่นะ ภาพออกมาถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตอบสนองนะครับ แล้วก็การเห็นรถคู่แข่งอะไรเงี้ย ก็ยังคงมีรูปแบบที่โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูใน cockpit นะครับ ก็เรียกว่าพอเป็นฉากกลางวันเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเป็นฉากกลางคืนนะครับ คุณก็ได้เห็นไว้ว่าไฟเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ผมพูดเลยว่า เอ้ย สีสันและไฟถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็การแสดงผลบางอย่างครับ เช่นพวกแบบคอนโซลที่เป็นแบบ Alcantara นะครับ เนี่ยก็ยังมีการเห็นได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่เนื่องจากว่าเกมนี้มันจะไม่ได้เน้นความสมจริงมากกับพวกเกมที่เป็นRacing Simulation นะครับ มันจะเป็น Arcade ซะมากกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าพูดว่า เอ้ย มันได้เท่านี้ถือว่าโอเคไหม โอเคละครับ
อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ไว้สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เราก็มาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะมีการดาวน์โหลดเลยนิดๆหน่อยๆนะครับ พบว่าแบตเตอรี่ขนาด 70 วัตต์ชั่วโมงนะครับ หรือ 70 วัตต์ hour นั้นนะมันก็สามารถที่จะลากใช้งานนะครับ อันนี้คือเครื่องมีการเรียนรู้แล้วว่าเราต้องการใช้งานยาวๆนะครับ มันก็จะลากไปได้สูงสุดที่ 7 ชั่วโมงเลย แต่ว่าเท่าที่ได้มีการเฉลี่ยในการใช้งานในรอบแรกนะครับ พบว่า 5 ชั่วโมงก็หมดแล้ว ถ้าเป็นการใช้งานปกตินั่นเองครับ แต่ถ้าเล่นเกมไม่ต้องพูดถึงครับ ยิ่ง performance เยอะ ยิ่งกินไฟเป็นเรื่องปกติครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอะแดปเตอร์นะครับ ที่มีกำลังอยู่ที่ 230 วัตต์นะครับ ก็คือใช้ร่วมกันกับตัวของ OMEN 16 Max ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น DC in นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ และแน่นอนครับในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่อยู่ที่ 85%นั้นนะอะแดปเตอร์กำลังอยู่ที่ 230 วัตต์นั้นนะจะชาร์จไฟให้เต็มภายในเวลา 21 นาทีครับ และคำถามสำคัญนะครับ มันสามารถที่จะจ่ายไฟผ่านเจ้า DC ที่เป็น USB Type C ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบกันนะครับ พร้อมและ 3 2 1 ครับ เสียบปึ้งเข้าไปครับ มันสามารถจ่าย PD ได้ นี่สามารถจ่าย PD ได้นะครับ เพียงแต่ว่ากำลังที่มันจะรองรับได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100 นะครับ แต่ว่าบางทีมันจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดใช้งานด้วยเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า slow charge นะฮะ เนี่ยขึ้นละโปรโตคอลนะครับ คือ 100 วัตต์ครับ ดังนั้นถ้าเราจะเสียบ USB Type C ในการชาร์จเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แนะนำว่าปิดเครื่องครับ แล้วก็ปล่อยให้มันชาร์จไปนั่นแหละ แต่ถ้าเป็น USB Type C เวลาที่เราเสียบแล้วเปิดเครื่องนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าในเรื่องของการชาร์จนะครับ ถ้าสมมติว่าจะให้มันเต็มเร็วๆนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เราเสียบด้วย USB Type C ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ HP OMEN 16 นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเขาขายสเปคจริงๆครับ เพราะว่าได้ขุมพลังที่เรียกว่าตัวท็อปเลย แต่ว่าการ์ดจออาจจะไม่ได้ท็อปสุด อาจจะเป็นตัวประมาณกลางๆหน่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตัดคีย์บอร์ดออกไป ซึ่งคีย์บอร์ดบางคนบอกว่า เอ้ย ชอบแบบเดิมที่เป็น Max นะครับ ก็ไปซื้อ Max ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าแบบพอเพียงก็รุ่นนี้ก็เพียงพอนะครับ เพราะว่าไฟไม่ได้แบบอลังการงานสร้างอะไรมาก แล้วก็ไม่รบกวนสายตา เหมาะกับครีเอเตอร์ที่ต้องการเรื่องของการแชทเรื่องความดำเรื่องอะไรพวกนี้สามารถที่จะเช็คได้แบบเต็มๆเลยทีเดียวครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ที่เหมาะทั้ง gaming และคนทำงานในตัวเดียวกัน ผมคิดว่าน่าสนใจมากแต่ขายออนไลน์เท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อได้ที่ hp.com นะครับ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนี้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ